ว้าว
เป็นไง
อร่อย หมดแล้ววะ
ลองมาถ่ายกัน เนี่ยอร่อยจริง ชิมสักนิดชีวิต
แล้วก็ไม่เวลาจะกินไม่ต้องอบไม่ต้องอะไรนะเอาออกมาผึ่งเฉยๆ10 นาทีนึ่งแบบนี้ แต่ถ้าเผื่อจะกินในวันสองวันก็อยู่ตู้เย็นธรรมดาได้เลย
อ๋อผึ่งเฉยๆถ้าเราไปเวฟแล้วเดี๋ยวเสียรสใช่ไหมคะ
ใช่ไม่ต้องเวฟไม่ต้องอะไร มันอยู่ได้อย่างนี้ มันกินรสนี้
อืม
เอาออกจากที่แข็งเนี่ยมันจะนิ่มเอง
อืม
ก็จะเอากลับบ้านได้
เดี๋ยวให้แม่ตักเองลูกเดี๋ยวหกเดี๋ยวหก
เออเดี๋ยวแม่ชิมเอง
เราก็จะให้อย่างแช่แข็งไป
น่าค่ะ
ว้าวสวยไหมคะ
ไม่ถึงบอกแล้วไงว่าไม่ถึง
พี่บุญกินรสอะไรคะ
อ่ะชิมกัน
อืมกินเป็นไหมคะ
อร่อยไหม
อร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อยสับปะรด
มัทฉะ
อิงบุญกินคนเดียวสามรสเลย
ไม่ขม อ่าชิมกับลูกชอบอันไหน
อันนี้อร่อยกว่า
อ่
ชอบชีสนะ
ชอบรส original ใช่ไหม
า
โอ้อร่อยไหมพ่อ เหมือนได้ไปกินที่ญี่ปุ่น
แม่ชิมดิ
ค่ะ ค่ะชอบเหรอคะ
เลือกนกหรือผีเสื้อก็ได้
อ๋อนอนกเหรอคะหนูพับเป็นนี่
ค่ะ